แล้วก็เวลาอุ้มนี่เหมือนยกน้ำหนักเลยนะปุ๊บอย่างเงี้ย เวลาเดินเนี่ยพื้นมันลื่นใช่ไหม พื้นมันลื่นลุงก็ต้องใส่รองเท้าอุ้มคนป่วย คนเหล่านี้บางคนมีทั้งฐานะและมีทั้งคนจนนะทั้งอยู่ทางสลัมหรือชุมชนที่แออัดอย่างเงี้ยห้องเล็กๆอยู่ด้วยความยากลำบาก
เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปรู้กันว่าอาชีพรุกขกรอ่ะคืออะไร แล้วก็ จะไปปีนต้นไม้กัน
อุปกรณ์ที่พี่โอพาไปพาน้องหมาไปเดินต้องมีอะไรบ้าง อันนี้ทุกคนต้องตั้งใจฟังนะถ้าเราเลี้ยงสัตว์แล้วเราต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วย พี่โอมีน้ำให้น้องหมา1 ขวด อันนี้คืออะไรคะ
ที่สำหรับให้น้องให้หมากินน้ำ
ใช่จานน้ำจานข้าว
ของที่เรามีอยู่เนี่ยมันอธิบายอะไรได้บ้าง มันเชื่อมโยงกับประเทศไทยได้ไหมเหตุการณ์อะไรในประเทศไทยมีอะไรไหมหรือว่าในระดับโลกเราจะพูดอะไรได้ปะ
ซึ่งจริงๆแล้วสมูทตี้ที่บิวทำมันก็มาจากผักผลไม้ที่บิวรับมาจากเกษตรกรนั่นแหละแต่แทนที่พี่บิวจะเอาไปขายให้ลูกค้าแบบสดๆเนาะเขาก็จะซื้อไปได้แค่ทำกับข้าวกินเอง แต่พอพี่บิวมาทำแบบนี้กลายเป็นว่าเด็กๆทั้งพวกเราก็กินได้เลยบางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบิวใส่อะไรลงไปบ้างแต่กินแล้วอร่อย
พอเรามีเป็นหนึ่งเดียวกันมีสติมีสมาธิเป็นหนึ่งเดียวกันนักแสดงรู้สึกอย่างไรคนดูรู้สึกอย่างนั้น
โอเคเท่ากันเท่ากันเท่ากัน
โปรโมท ว่าเสี่ยงมะเร็งเลี่ยงของแปรรูปของสำเร็จรูปถ้าพี่ออยไปทำเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งพี่ออยขายไส้กรอกถูกไหมไม่ได้ ถูกไหมทำโรงพยาบาลจะไปขายบุหรี่ไม่ได้ ถูกไหม อันเนี้ย เราก็ต้องเลือกว่า ธุรกิจเรามันลิงก์กับอะไรแล้วมันจะยั่งยืน
ส่วนที่เราได้มาเล่าก็จะเป็นแค่แรงบันดาลใจส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นประสบการณ์จากแค่คนคนเดียว ซึ่งในชีวิตจริงๆเรายังมีผู้คนอีกมากมายที่เด็กๆจะได้เติบโตไปสัมผัสอีกเยอะมาก
รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร